โอเคพร้อมนะครับ
อันนี้30วิ ขวา เอียงไป ยืดตัวขึ้น ขาตรงแล้วก็เบี่ยงออกมา ขึ้นแล้วก็เบี่ยง ซ้าย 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 ซ้ายขวา ขวา ฮุกขวาบิดขวาไปขวา ขวาเตรียมตัวอัพซ้ายบิดไปซ้าย ซ้าย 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 ซ้ายบิดหน่อยซ้าย ซ้ายเปลี่ยนขวา ขวา ฮุกขวาบิดขวาไปขวา ขวา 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 ตัด ตัด ซ้าย ขวา ตัด ตัด ซ้าย ขวา ตัด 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 ซ้าย ขวา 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 ตัด ตัด หนึ่งสองอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข่าตัดหนึ่งสองอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข่าตัดหนึ่งสองอัปเปอร์คัตอัปเปอร์หนึ่งสองอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข่าตัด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  เข่าเตะ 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 เข่าเตะเฉียงนะคะบิดดูค่ะ เข่าเตะเข่าเตะ เข่าเตะ เข่าเตะ เข่าเตะเฉียงนะคะบิดดูค่ะ เข่าเตะ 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 เข่าเตะเปลี่ยนเข่าเตะ เข่าเตะ เข่าเตะ เข่าเตะเฉียงนะคะ เตะ เข่าเตะ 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 เข่า อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข่าเข่าอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข่าเข่าอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข่าเข่าอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัต เข่าเข่าอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข่าเข่าอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข่าเข่าอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัต เข่าเข่าอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัต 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 เข่าเข่าอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข่าเข่าอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข่าเข่า ชุดต่อไปนะคะเราจะมาออกหมัด1 2ศอกตัดศอกงัดเข่าเฉียงเตะตรงเราจะมาทำอย่างนี้1ชุดนะคะทำพร้อมกันค่ะ1 2ศอกตัดศอกงัดเข่าเฉียงเตะตรง1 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 2ศอกตัดศอกงัดเข่าเฉียงเตะตรงกลับมวย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายยืดตัวไปข้างหน้าเลยค่ะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายยืดตัวไปข้างหน้าเลยค่ะ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวาเอามือลงปัดด้วยค่ะซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา แทง เตะ แทง เตะ แทง แทง เตะ แทง เตะ แทง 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 เปลี่ยนมือเตะเปลี่ยนมือ แทง แทง เตะ ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เริ่มค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหย่งไปเท้าค่ะ2 3เอามือดันมา5เตรียมตัวค่ะ ไปขวา1 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 1 2อัปคัดซ้าย1 2อัปคัดซ้าย1 สองขวาหนึ่งสอง up ขวา หนึ่งสอง up ขวา หนึ่งสอง up หนึ่งสอง uppercut ซ้ายหนึ่งสอง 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 uppercut ซ้ายขวาหนึ่งสอง up ขวา หนึ่งสอง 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 up ขวา หนึ่งสองเฉียง หนึ่งสองเฉียงเอียงค่ะหนึ่งสองเฉียง หนึ่งสองเฉียงหนึ่งสองเฉียง หนึ่งสองเฉียงเอียงค่ะหนึ่งสองเฉียง หนึ่งสองเฉียง หนึ่งสองเฉียง หนึ่งสองเฉียงบิดสะโพกค่ะหนึ่งสองเฉียง หนึ่งสองเฉียงต่อไปด้านขวาขวาขวาก่อนขวา เฉียง งัดเฉียงงัดขวาก่อนค่ะหนึ่งสองเฉียง หนึ่งสองเฉียงจะมาออกหมัดฮุกทั้งสองข้างนะคะแล้วก็จะมาศอกตีคือปิดจากด้านหลังค่ะแล้วก็จะมาเข่าล่าคือครึ่งตัวแล้วก็จะมาเตะตรงทั้งสองข้างนะคะฮุกซ้ายฮุกขวาเข่าตี เข่าล่าเข่าล่าเตะตรงเตะตรงฮุกซ้ายฮุกขวา ศอกตีศอกตีเข่าล่าเข่าล่าเตะตรงเตะตรงฮุกซ้ายฮุกขวา ศอกตีศอกตีเข่าล่าเข่าล่าเตะตรงเตะตรงฮุกซ้ายฮุกขวาศอกตีศอกตีเข่าล่าเข่าล่าเตะตรงเตะตรงการมวย หนึ่งสองสามสี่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  หนึ่งสองสามสี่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  หนึ่งสองงัดแท่งหนึ่งสองงัดแท่งหนึ่งสองงัดแท่งหนึ่งสองงัดหนึ่งสองงัดแท่ง 1 2งัดแทง1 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 2แทง เตะ แทง เตะเหวี่ยงมือด้วยค่ะ ซ้าย แทง เตะ แทง เตะเหวี่ยงมือด้วยค่ะ แทง เตะ แทง อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข่าเตะเข่าเตะศอกตัดศอกตัดอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข่าเตะเข่าเตะอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข่าเตะเข่าเตะศอกตัดศอกตัดอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข่าเตะเข่าเตะศอกศอกอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข่าเตะเข่าเตะศอกศอกอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข่าเตะเข่าเตะศอกศอกอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข่าเตะเข่าเตะศอกศอกอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตดึงปลายเท้าขวาขึ้นบนนะคะ ต่อไปปลายเท้าซ้ายค่ะ ไปหมุนเอว หมุนขวาหมุนซ้าย ยกเข่าซ้ายขึ้นมาค้างค่ะ หมุนปลายเท้า